เอาข่ามาลง เอาข่า เอาตะไคร้ เอาขมิ้นขาว เอาขมิ้นเหลืองมาลงในระหว่างสวนยาง ระหว่างร่องยาง เพื่อเป็นการเติมอาหารในสวนยาง เติมอาหารให้เด็กๆ แล้วก็ใช้พื้นที่ของสวนยางให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เราเติมปุ๋ย แล้วยางมันก็จะดีขึ้น ยางน้ำยางก็จะไหลมากขึ้น มีปริมาณของน้ำยางมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นสวนยางของเราจะมีอาหาร ไม่ใช่เฉพาะสวนยางอย่างเดียว เป็นสวนเขาเรียกถ้าภาษาใต้ก็สวนสมร่ม สวนผสมนะคะ
อืม
มีอาหารมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะ
ไป
ยิ่งทำรังผึ้งไว้กันเดี๋ยวไม่ต้องเล่น
อันนี้เอาไปเป็นอาหารกลางวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาไปปลายเป็ดไก่ได้ตัดกับไก่
ระวังเขา สวัสดีค่ะ
เป็ดไก่ไก่ไก่โรงเรียนก็ยังไก่ยังครบเลยอ่ะ
อ๋อ
ใส่ไข่ก็ได้ใส่วุ้นเส้นไปด้วยก็ได้
คุณจะด้วยอย่านะ
เอาตรงๆเลยเอา
ยืนนะน้องยืนมาได้แล้วถือขึ้นโชว์เลยลูก
เอาตรงๆใช่
มาได้แล้วยกโชว์เลยเลย
นู่นอ่อนนู่นที่มันอ่อน เอาที่นั่นแหละที่ที่ตาดาโจดูที่
เอามาเร็วยืนยืนสองคนลูกสามคนมาเร็วถือโชว์หน่อยเร็ว
หยิบเลยต้นไม่ต้องโชว์ หยิบขึ้นมา ลง
มัน
ลงไปดิเข้าไปดิ
เอามาดื้อเลย
เออเข้าไปดิ
ทื่อจบตาทื่อจบ
เอาไปทำอะไรอะค่ะ
ไปคอกไก่
ไปก็ไก่
เอารวมรวมกับไปโชว์หน้ากล้อง
อาจารย์ ว่าทำไปเรื่องวันนั้น
เล่นเหรอ
อืม หวานหวานมันมัน
ได้กินทุกอย่างอยู่โรงเรียนนี้
เออมีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่อ่ะ มีแต่ผัก ไก่ก็ไม่ต้องซื้อ ไก่งอกเป็นยี่ห้าสิบฟองเยี่ย
ไอ้นี่ เข้าไปข้างในคือจะไม่ปล่อยไข่ไข่มันออกมานอกปล่อยไข่ออกนอกก็ได้แล้วก็ไปเก็บไข่
มาคนนู้นมาก็ใจลูก
เดี๋ยว ก็ไปต้นเก็บต้น
เอ๊ะเขาบอกว่าพี่ที่ทำหน้าที่ออกมาคนอื่นเข้าใจไหมคะ
ป้าอย่าแก้ก่อน
กัน
ป้าอย่าแก้ก่อน
ไอพี่ก็ได้พี่ก็เป็น
ไว้แล้วเก็บไข่ใส่ในไหน เก็บไข่ใส่ในเอาน้อง
ไก่ออกมา เราเล็ก เข้าใจไหม
อยากทำแล้วบินขึ้นก็บินขึ้นก็อยากจะบินยังไง
มีไก่แสนรู้ไหมลูก
ไอ้ไรพี่บอยลูก
ไอ้ไหนแสนรู้ไหม ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บ
เออเอาถุงเอาก่อน
ทำงานมาจากนี่ก่อนก่อนเก็บ
วันหนึ่งกี่ฟองนั่น
ยี่สิบกว่าฟอง
ยี่สิบกว่า
กว่าเท่าไหร่ลูก กว่าไปเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เก็บไปหมดเลย มีไก่แสนรู้ไหม ตัวไหนจะไหนกับเพื่อน เบอร์สอง
เห็ดนางฟ้าใช่ไหม โอ้ มืดจ้ะ
อืมน่าจะแบบนั้น
โอ้ผ่าน
ยาว มีโต๊ะเลย
โอเคปุ๋ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำยังไงอะ
เร็วข้างบนนี่เอาเสร็จไอ้นี่ใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เอาเลยค่ะขึ้นเลยค่ะ
ทำยังไงเร็ว
ไปที่ปักไฟ รักไฟลูกรักไฟ
อ่าไอ้เดี๋ยวปักไปทีนี้
ปลั๊กไฟไหมพี่
แต่ถ้าเดี๋ยวกำจัดขยะพอตองติ้งก็ไม่มีสีตามมาค่ะคือมันมีสีตามเราจะเอาของของนี้มาจ่ายประโยชน์ได้หมดพอเราไม่ต้องซื้อดิน แต่ว่าที่สำคัญคือมันจะมีขยะตุ้งกันตุ้งนมตุ้งเนื้อเรียนตุ้งพลาสติกที่มาจากในครัวค่ะขวดแก้วซึ่งเดี๋ยวสักทีนี้ก็ก็มาทำไมแล้วซึ่งนี่เวลาเราไม่ตั้งนั้นก็เลยบอกว่าปล่อยมาหลังจากกันว่า จะมีเตาเผาขยะเทนแล้วก็ทุกขยะจะกำจัดที่นี่ได้เลย
ค่ะ
ในพื้นที่เราไปไล่เทกองตรงนั้นเลยเทกองลง ไม่เกียน เอาเลยไปโกยใส่ เอาน้ำอย่างนั้นก็ได้ ละลายได้เดี๋ยวไปเอาบัว ได้เอาถังน้ำ
นู่นขี้หมูมาแล้ว
ถังน้ำเอานี้ละลายอย่างเดียวแล้วก็ราดกับบัว เอาจ้ะ เอาถังน้ำมาใส่น้ำ ดินจะได้ละลายรสมัน น้ำหมักได้เลย เอาใส่ในถังนั่นนะลูก เอาอันนี้ใส่แล้วก็กวนเอง
จบไปแล้ว
ตรงนั้นเลย
เอ๊ะไม่ใช่แม่
ยังไปทาง
พืชสมุนไพร ผักสวนครัวพืชสมุน
ได้ ได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
เอ่อ ปลาก็ได้ใช้ประโยชน์เป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน สำหรับสวน พืชสมุนไพรแล้วก็ผักได้เป็นอาหารกลางวันผสมกับปลา
ผลผลิตที่ได้เอาไปไหนคะ
ผลผลิตที่ได้ก็ มาเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน รวมทั้งไข่แล้วก็ผักเขียงแล้วก็ เอ่อผักผลไม้ต่างๆค่ะ
มีจำหน่ายจ่ายแจกให้กับเพื่อนบ้านด้วยไหมคะ
ได้แจกถ้าเหลือเหลือกินแล้วก็แจกให้กับผู้ปกครองค่ะ ก็มีปลูกข้าวโพดตอนนี้ข้าวโพดเพิ่งตัดไปค่ะ
นักเรียนก็ได้ความรู้จากตรงนี้ยังไงบ้างคะ
นักเรียนก็มีส่วนร่วมในการปลูก ในการปลูกข้าวโพด ดำนา แล้วก็ทำปุ๋ย แล้วก็ทำเลี้ยงไก่
มีผู้ปกครองเข้ามาร่วมด้วยไหม
ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมตลอดเวลาเลยค่ะ ส่วนมากแล้วผู้ปกครองก็จะเข้ามาถามว่าครูมีอะไรให้ช่วยไหมวันนี้ ผู้ปกครองชุมชนบ้านทุ่งส้มป่อยเข้มแข็งมากค่ะ ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ทั้งประธานกรรมการศึกษา ทั้งคณะกรรมการศึกษา แล้วก็ประธานผู้ปกครองนักเรียน รวมทั้งกรรมการศึกษา แล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนทั้งหมดเลยค่ะ
นัชนนท์อะไรนะ
หารัง
หาสัง
ห้าสอง
อยู่ชั้น
ประตูโป๊กครับ
ปไหน ค่ะ ได้เอาความรู้จากโรงเรียนไปใช้ที่บ้านทำอะไรบ้างคะ
เพลงปากครับ
อย่างอื่น มีอะไรอีก
เอ็ด
เอาไปทำที่บ้าน
กับ
ทำนานหรือยังคะ ได้ผลหรือยัง
ได้ได้แล้ว
เก็บกินอยู่ ได้ขายไหมคะ
ได้กายแล้ว
เอาเชื้อเห็ดจากไหนไปคะ
ชื่อครับ
นึกว่าขโมยโรงเรียนไปไม่นะ ผักกับข้าวจากไหน
ปักเพาะเมล็ดกับ
ปลูกผักอะไรบ้างคะ
ผักกาดผักบุ้งแล้วก็ตัว
ขายกิโลเท่าไหร่คะ
ไม่ขายกินเอง
พอได้ความรู้จากโรงเรียนไป
ใช่
ได้กลับไปสอนที่บ้านบ้างไหมว่าทำยังไงอะไร
ไม่ทำเอง
ทำเองหมดเลย
ครับ
ก็คือได้ความรู้จากโรงเรียนไปปลูกผักกินเอง
ครับ
ในอนาคตมองว่าเราจะปลูกผักเลี้ยงปลาแบบครบวงจรของโรงเรียนไหมคะ
ยังไม่รู้ติ
มีประโยชน์ยังไงบ้างที่เรามาศึกษาเรียนรู้นะคะ ได้ประโยชน์อะไร
ก็คือเราจะได้กำลังแล้วก็ไม่ต้องออกไปซื้อนอกสถานที่กินเองแล้วก็ทำเองแล้วก็มีความภาคภูมิใจเพราะว่าโรงเรียนหนูมีการปลูกปลูกหลังห้องเรียนก็คือปลูกแปลงเกษตรเพราะหนูได้ปลูกหนูได้เมื่อก่อนหนูไม่เคยได้จับดินแม้แต่นิดเดียวเลยแต่พออยู่โรงเรียนหนูได้จับดินทุกวันพุธแล้วพอนี้พอได้หนูจำครูเมื่อก่อนนั้นตอนที่หนูยังอยู่ไม่มีผักแม้แต่ชิ้นเดียวเลยแต่มีแต่ผักเลี้ยงเขาไม่เก็บเพราะว่าปล่อยให้มันเหี่ยวพอกาพอนี้มาหนูจะหนูได้การปลูกผักแล้วก็หาหาปลูกผักแล้วหาไม่ต้องออกไปซื้อไม่ต้องเปลืองเงินเปลืองทุนเลยแล้วก็เอาผักในหลังห้องมาทำเป็นอาหารเที่ยงของทุกคนค่ะนักเรียนค่ะ
นี่ ปลานอนหมดแล้ว
ไปที่ว่างๆก่อน อันนี้มีปลานี่กับปลาทับทิมก็ใส่ เอ่อเม็ดถึงเอง พอไม่กล้าพูดหาจริงๆก็พูดได้แต่ พอแล้ว
มันตาวเลย
แล้วก็มาเติมน้ำยาบีมันนักเลงแล้วเป็นลมแบบ
ไม่ตายก็ไม่ตาย
ไม่ตายเหรอไม่ตาย
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกอันนี้ กี่วันได้อายุ
เอามามาเขียเขียนต้องก้นมาเร็ว
วันไหนเรียกนี่
เร็วเร็วเร็วมา
อันนี้เดือนกว่า
มาเขียเขียนต้องตัวเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกตัวจากเพื่อนเดี๋ยวใกล้ๆกันเร็ว
เดือนกว่า
ใกล้ๆกันเร็ว
อบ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 
นู่นบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้หนาแล้วลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูในนามตัวแทนผู้ปกครองของหมู่บ้านทุ่งส้มป่อยนะคะ ก็คือตั้งแต่มีโครงการอารยเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนี้มาก็คือทำให้คนในหมู่บ้านนะคะ สร้างความรักความสามัคคีในการเข้ามาในโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ แล้วก็ ทำให้ชาวบ้าน เริ่มแบบนำเศรษฐกิจพอเพียงนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ การเลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา การปลูกพืชไว้กินเองอะค่ะ มีอะไรก็คือแบ่งปันกัน จากเดิมที่เราไม่เคยมีโครงการนี้เข้ามาก็คือแบบ ชาวบ้านแบบต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะค่อยแบบไม่ค่อยไปหามา ไม่ค่อยจะไปแบบ ไปมาหาสู่กันนะคะ
ความภูมิใจในโครงการนี้
แต่ต่อ ค่ะ ตอนนี้หนูภูมิใจก็คือหมายถึงว่าทำให้คนในหมู่บ้านประสานงานสืบสานต่อในโครงการนี้ค่ะ ก็คือรู้สึกว่าตอนนี้จะประสบความสำเร็จไปแล้วเกินครึ่งอะค่ะ
ผลประโยชน์จากผลผลิตได้ไหม
ก็คือผลประโยชน์ที่ได้จากการผลิตก็คือ โดยที่เราไม่ต้องซื้อค่ะ เลี้ยงกันกินภายในครอบครัว มีอะไรแลกเปลี่ยนกันนะคะ ใครมีใครก็แลกแลกปลา มีปลาแลก ข้าวแบบนี้ค่ะ สลับกัน ค่ะ